งานอีเวนต์กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงนี้คงต้องขอพักไปก่อนนะครับโค้ชซิโก้ขอความร่วมมือทุกคนขอให้มุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและป้องกันแชมป์ศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับครับ ในการฝึกซ้อมล่าสุดของแข้งช้างศึกไทยครับเก็บตัวกันที่กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้เป็นการฝึกซ้อมเข้าแคมป์วันที่สองครับเมื่อช่วงเช้าก็มีการฝึกซ้อมวิ่งวอร์มร่างกายเบาๆรวมทั้งเล่นเวทเทรนนิ่งก่อนจะมีการฝึกซ้อมช่วงเย็นกันต่อทางด้านโค้ชซิโก้กียรติศักดิ์ เสนาเมืองได้บอกว่าหลังจากผ่านวันแรกความฟิตถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจครับรวมทั้งเจ้าแมนธนาชนบุตรก็กลับมาซ้อมเบาๆได้เรื่องอีเวนต์ของนักเตะตอนนี้ต้องขอความร่วมมือครับถ้าเกิดใครมีต้องขอให้งดไปก่อนบอกว่าทุกคนนั้นต้องมุ่งมั่นมาฝึกซ้อมกันเพื่อประเทศชาติหน้าที่หลักตอนนี้คือการฝึกซ้อมอยากให้มีสมาธิกับการฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับ
แมนธนาจริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้ก็ดีวันดีคืนนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาเล่นเวทตอนนี้ให้ปั่นจักรยานแล้วว่ายน้ำแล้วก็ทรีทเมนต์นะครับเพราะว่าเป็นแค่กล้ามเนื้อกับเอ็นแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่กระดูกนะครับก็คิดว่าน่าจะหายทันนะครับ
ครับผม
อ๋อคงไม่มีครับอีเวนต์นะฮะก็คือต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเราเราทุกคนมุ่งมั่น นะครับผลงานของบอลโลกเรายังไม่ค่อยดีฉะนั้นนะหน้าที่หลักของนักฟุตบอลก็คือ จะต้องฝึกซ้อมนะครับนะถ้ามีอีเวนต์หรืองานถ่ายโฆษณาหรืออะไรก็คงงด นะครับนะก็ก็ก็ถ้ายังไงก็ขอขอความร่วมมือนะครับนะจริงๆแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าขอให้บอกมาแค่นี้ถ้าถ้าเป็นวันไหนที่เป็นวันพักเราของของเราจริงๆก็สามารถทำได้
ครับก็ต้องพักการโฆษณางานอีเวนต์กันไปก่อนนะครับมุ่งมั่นรับใช้ชาติกันก่อนครับโปรแกรมนัดสำคัญของทีมชาติไทยครับจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบกับออสเตรเลียวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ก่อนจะไปป้องกันแชมป์ศึกซูซูกิครับที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับไทยนั้นอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพสิงคโปร์และอินโดนีเซียนัดแรกลงเตะกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ